อากาศดีมากเลยอะ แดดไม่ร้อน ลมพัด เย็นสบาย น้ำทะเลกระทบฝั่ง เป็นระยะระยะ รู้สึกเย็นสดชื่นมาก กล้วยเบรกแตกอร่อยมากหลังอาหาร หวานชื่นใจ หวานกรอบ <laughs> สุดยอดเลย อะไรนะคุณนาย เที่ยวอะไรนะ ไม่รู้อะไรแพงอะไร เที่ยวอะไรไม่ต้องหรูดูแพงอะไร แบบสบายสบาย ไม่ต้องเที่ยวหรูดูแพง <laughs> แต่ก็มีความสุขและอร่อยได้ <laughs>